ทุกคน มื้อนี้สาวเพ่งมาก้านกบนี่ได้กบได้ตัวหนึ่งเนาะ กำลังเห็นกบอีอยู่ หนึ่งตัว ถ้าเบิ่งมันแม่นกบบ่เนาะ ต้องแม่นนั่นแหละ ช่ำนั้นนะ กบหรือกระปาด <laughs> กระปาดนี่แม่นกบซ้ำเนาะ จับแน่ นี่กระปาดนี่แม่นกบ ติ่งท้องเสื้อไข่แล่นนะทุกคนเนาะ ว่ามาหาการอัน หาการอึ่งกันกบอยู่พี่เพิ่นมีเห็นไม่ได้พี่เลย ได้แต่เขียดตะปาดนี่ <laughs> คันแม่นเก็บมานำทางฉันเนาะเขียดหน้าเขียดเลิงบักหลายๆนึง ผมภาพเขาไม่ได้เก็บเพราะมาหาอยู่พี่ มีได้อึ่งก็มีมีกบก็มีมีความลุก จักมันอ้อนตอนช้ำดึกเสียเนาะถ้าฟังเบิ่ง มีแต่เขียดตะปาดปาดปิดปาดปิดอยู่แถวนี้
ไหวเด้
เสียงต้นจุ้งละกบ ฮะ มามาทุกคน มาการเขียดตะปาดน้ำกัน นี่เขียดเลืองอันนี้ เอ้ยไปแล้วไปแล้ว มันยังมีออนไลน์เข้าไปเลยเนาะ ปรับทรงที่แบบว่ามันออนไลน์ในการหมุนได้เขตกบ กระตันมาอยู่หนองนี่ว้ายสุดยอดเลยแหละ อันนี้จะมีเท่ากับปาดเนาะตัดติดตัดติดอยู่นะมันนี่ เฮ้ยได้อึ่งเลยทุกคน นี่ อึ่งผู้ได้แต่นี่แม่นอึ่งแม่ในตัวน่าฮักน่าฮักเลย เจอเสือตัวหนึ่งเนาะ นี่อันที่เฮาได้มาคือการมานำทางนะทุกคนเนาะ มาการอยู่พี่นะ มากะเอาละมาเว้าละมาได้อยู่พี่เพิ่นไม่ได้พี่เลยอันนำทางจะได้หลายเติบเนาะ
มันจะมีอยู่ไหม
มาบัดนี้หาจับเขียดตะปาดกัน เสียงอาดอีดอาดอีดนี่แม่นเสียงเขียดกระปาดเด้อทุกคนเด้อ มันก็เยอะลักๆนะอยู่ได้หั่นน่ะเด้เห็นว่าเพิ่นเป็นแนวนั้นเพิ่นก็ย่านเฮาเอาคือกันเด้ อ่าไข่น่ะเป็นปุ่มอยู่หั่นนะ จอมก็มาจับนะกว่า หาพี่ เด้อทุกคนให้จะย้อนกองเขาเบิ่งเลย อันนี้ นี่นะ โฮมกันอยู่นะแม่นเขตตะปาดเลยนะในไข่นะเป็นโพงอยู่ แซ่บได้ต้มกินนะ แซ่บก็ไข่กบไข่ไข่อึ่งอี กินต้มไข่กระปาด ดูน้ำเอาดูไข่มันนะทุกคนเป็นโพงอยู่นี่แหละไข่กระปาดแหละนี่นะ จับมีท่านจำลงน้ำไหมล่ะ จากอยู่เฉลยเลยนะคือว่าตอนอยู่ฟ้านั้นยังมาเห็น แสงตากระปุกกระเป๋าอยู่ ลักทั้งหมดเลยกระปาดกันเลย พูดตัวนั้นก็บางเยอะนึง มันสิให้เฮาจับอยู่บ่เนาะ อืมได้เสยพี่น้องตัวบางเยอะแม่ไข่ อืมเจออีกแล้วเขียดตะปาด เขียดตะปาดติ้มโอ้ยไม่ได้ซ้ำ ตัวนี้ไข่แล้วเนาะ กบออกมาแล้วบัดนี้เสียงฮ้องอบๆเลย นี่ อุ้ยไปแล้ว นี่นี่ตัวนั้นตัวนั้น อืม ทุกคน เรามาเจอ เจอ งูจักงูไปเลยเนาะ เราก็ไม่รู้ว่างูไปเลยจะมันกินไปเลยอยู่เอเลียอยู่ฮะเนาะ แต่ยานเต็มเลย เห็นบ่ ตัวของมันนั่นนะ นั่นเด้อ เสียวมากเลย แต่ย่านพี่น้องเอ้ย มันเกี้ยวน่าจะเกี้ยวกับปาดอยู่เนาะ บ่เอาและบ่ลิ้นน้ำมันและแนวนั้น จับกระปาดแม่ไข่ดีกว่า เจออีกแล้ว อยู่หน้าสะเพ่งนะคันแม่นยามมันมันลงนี่นะโอ้ยกบนะก้านไม่ขึ้นสอดแจ้งความโมนทุกคนปีแล้วนี่สะเพ่งเคยการกับหลาน จนสอดแจ้งลงมาซ้ำเช้าเด้ กบลงไปโคมเนาะ การความโมน จับเป็นคูเป็นคูเลยเนาะ มีแต่โตบางเยอะบางเยอะได้ เจออีกแล้วตัวมันมาเกลียวเนี่ยทุกคน มาเจออีกแล้วนะอันนี้ก็เกลียวจะเกลียวไปเหลือรูดอยู่นี่ นะ คือมาหลายแท้พี่น้อง นี่นะ เจอสองตัวแล้วได้นี่ อยู่วงนี้นะมีสองตัวทุกคนเกี้ยวลุ่มอำลำ อืมลงหลายแท้เนาะ ไปทางเลยก็เจอแต่เพนนะ รถมีเยอะปั่นให้แต่เฮากินน้ำจะดี มีแต่ซุมเพิ่นกินก่อน นะตัวนี้ก็ได้ ตัวเองน้อยๆกินก็มีแพ้ได้เกี้ยวเอา นี่ หลานได้กบอีกตัวหนึ่งเนาะหาแข้งได้นะ
น่ะ
บัดเอานี่แหละมันระยะเลยโอ้ยกระปาดขึ้นมา อ่ะป้อนป้อน อืม ได้หลายเติบแล้ว